สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม
สวัสดีค่ะ
Garena Free Fire Max
Free Fire แม็ก
จากคลิปที่แล้วนะคะที่พวกเราแพ้ย่อยยับ
อืมจะยับ
และยิงแทบไม่ได้เลยนะคะหนึ่ง
ใช
kill ศูนย์ kill เนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอแก้ตัว
่ อืม
มาดูกันว่าเราจะแก้ตัวได้ไหมคะทุกคนไป
ขอแก้ตัวนะคะ อืมไปไปลุย
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ
อืม
ก่อนที่จะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ไลค์กดแชร์กด subscribe
NONON Family ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะ
กิ้งกิ้งไปไปลุยกันเลย กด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 ตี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 แป๊บหนึ่งนะ
ตึมตึมตบมือตบมือนี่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 
แน่
ท่าสัตว์เลี้ยงนะ
ชุกคนอู้เคลลี่เฮ้ยมังนุ่น
ฮะ อ๋อเหรอ
ขอพี่เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่ มา ตึ๊ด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 ตึ
ตืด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 ๊
ด
ตืดตืดตืดจุ่ม ตืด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 
เอ๊ะเอ๊ะ
จะอ้อมนะคะ จะอ้อมมาฝั่งนี้ จะดูก่อนว่าเขาจะเอ้ยไม่ใช่ จะดูก่อนว่า เอ๊ะ เอ้ย เอ้ยทุกคนเอ้ย ลอยได้ ลอยไม่ได้อะดิ จะอ้อมข้างหลังนะคะแล้วก็จะอ้อม
อ้าว โห
พยายามหลบหลบเอาไว้
ช่วยด้วย
ไม่ให้ฝั่งศัตรูเนี่ยรู้นะ
ไปชาร์จเลย
ยังค่ะ มุ้ยเหลือหนูกับเพื่อนนี่นะเพื่อนที่จริง ทุกคนจะรอดไหมอ่ะ เฮ้ย
ไปช่วยเพื่อนยิงเลย ยิงยิงยิง โอเคเหลือน้องแค่น้องคนเดียวแล้วค่ะ
โอ้ หืมทุกคน
อืม
อ่ะยังไม่ให้ยังไม่ให้ดูคิวนะคะ
โอ้
เกมฟรีไฟเลยอะ โหทุกคน อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้รอบนี้ขอสิบคิวเท่านั้นเองอะขอสิบคิวเองอะสิบคิวสิบคิวย้ำสิบคิว
สิบคิว
สิบคิวเถอะนะ หนูไม่ค่อยยิงได้ เอ๊ะ ทุกคน หรือว่าหนูจะอ้อม อ้อม อ้อม เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้สิ เออ หนูจะอ้อมไปฝั่งนี้ค่ะ แล้วรอให้ศัตรูนะ ไปถึงข้างบน
มองไม่เห็นอ่ะ ช่วยหน่อยช่วยได้ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ไม่มีใครมาช่วยเลย
เคยขอเล่นอีกแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ ถึงว่าน่าจะเป็น เอฟ ซี นะคะ แล้วลืมบอกแบบนี้นะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเล่นกับหนู คอมเมนต์ดู ไอ ดี ไว้นะ เดี๋ยวพวกเราจะแอคไปทันที
โอเค
อืม แล้วเพื่อนๆอยากให้หนูกับพี่โนเล่นโหมดไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างนะ
แล้วอยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรบอกได้นะ
สู้ๆเพื่อน โถทุกคน หนูแทบจะไม่ได้คิวเลยใช่ไหมเนี่ย ได้
แย่เหรอ โอ้
น่าจะได้นะ รอบนี้หนูขอปืนที่โหดๆขอสองกวงได้ไหมขอสองกวงเพื่อนอะหนูขอซองกวงเพื่อน สรุปไม่มีใครให้หนูเลยใช่ไหม โอเค ใช่ค่ะ ไปไปไป
ลุยลุยลุย
ถึงว่าวันนี้นะ เราเล่น อะ เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้พี่ปิโนวิ่งทะลุอะ เฮ้ย พี่ปิโน พี่ปิโนวิ่งทะลุอะ เฮ้ย จริงๆนะทุกคน พี่ปิโนวิ่งชนขอบแล้วพี่โน โอ้โห
อุ้ยช่วยด้วยจะตายอยู่แล้วตอนนั้นน่ะ มาช่วยหน่อย
ช่วยได้เหรอ เดี๋ยวลองไปช่วย
ช่วยทะลุช่วยทะลุ เอ้โห
ชุบฮารุ
เออฟื้นขึ้นมาใหม่
สามารถชุบฮารุได้แล้วนะคะ ไปชุบกันได้เลยนะ <laughs> ไม่ถูกแบนนะ ไม่ถูกแบนนะ ชุบฮารุได้นะ ตลอดไปนะคะ โห ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไม่ใช่มัน
เฮ้ย เสียงปืน มาจากแถวๆนี้
เฮ้ยโถยิงไม่โดน น้องแคนนอน มาชุบหน่อย มาชุบหน่อย ชุบหน่อย
นี่โอ้ยไอวอ
มาชุบหน่อย
เดี๋ยวพี่เนาะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ขโมยแล้ว
มาตั้งไอ้วอชุบก็ได้นี่
มาชนะ
เจาไอ้วอเจาไอ้วอเจาไอ้วอ อย่าเพิ่งห่วงเก็บของ นั่นไงตายแน่
อุ้ย
วิ่งวิ่งเข้าวงวิ่งวิ่งออกวง
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้เดี๋ยว ประตูแพ้ไปเถอะ
ตา โอ้ทุกค
ทุกคนคือ
น
<laughs> หนูเผลอตั้งไอวอลเยอะเกินไปอ่ะ เฮ้ยตูทำไม หูไม่ได้เลย ต้องซื้อปืนแบบ ปืนโยนพีเลย แล้วก็นี่
อืม
ขอไอวอลเพื่อน ขอไอวอลหน่อย ค่ะ ไอวอลหน่อยเพื่อนไอวอลอ่ะ
ถ่ายไอ้วอเพื่อน
ไอวอลอ่ะขอไอวอลอ่ะไอวอลไอวอล
อืม มีคนถ่ายไอ้วอเพื่อนละค่ะ
ใช่ทุกคนใช่ค่ะหนูถ่ายไอวอลเพื่อน
ถ่ายสักสิบลูก
ห้าสิบลูกโอเค
เฮ้ย เฮ้ยรอหน่อย โอ้น้องพี่น้องรอทุกคน
โอ้ไม่เป็นไรพี่โน
อืม
มีอีกตั้งสองคน
ขอยิงนะ
เออ
ขอกระสุนเออาร์หน่อย
เนี่ยอ่ะกระสุนเอไม่มีเลย
โอ้ ยโดนเพื่อนรัดหมดเลยอะทุกคน
โอ้เจ็บ โอเคสวย โอ้เราอยากได้กระสุนนี่อยู่พอดีเลยอะ
โอเค
หรือว่าหนูจะไขยาเพื่อน สีม่วงชัดเลย ชื่อโนตโอ้ ตีมใส่ลุง <laughs> ตีมม่วงทั้งนั้นเลยอะมีแต่ของม่วงอะ
ของรอบนี้ขอยิงบ้างนะ
อุ้ย ชื่อโนแดงแดงเลยเหรอแดงแดงกี่ซีซั่นแล้วอะ
สี่แล้ว
โหทุกคน ถ้าใครอยากแรงแดงนะคะก็ ไปไต่กันเอาเองนะ สู้ๆนะทุกคน
เฮ้ยลาดอีกแล้ว อืมทุกคนเพื่อนรักคิว
ทุกคนเราจะชนะไหม โอเค เราเริ่มใกล้ได้แล้วนะไอจีเสร็จพี่หนูเก็บกันนะ มา ซื้อ ซื้อ ซื้อปืนใหม่ก่อน รอบนี้ซื้อของให้ครบ
โอเคปะอุ้ย มาที่นั่น
โอเค ของครบเหลือแค่ส้มเกาะ ส้มเกาะเท่านั้น
โอเคค่ะ
ส้มเกาะแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
เราก็จะพร้อม
เราจะพลิกเกมได้ไหมเนาะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ ตอนแรกศัตรูนำนะคะ และตอนนี้นะ
เหมือนเราใกล้จะนำแล้วนะตอนนี้
ใช่
เราต้อง
ไปเปลี่ยนปืนก่อน หนูซื้อไว้อยู่หลังนี้
โอ้ยโดนอ่ะ เอาขึ้นอย่างนี้ดีกว่าเขาไม่รู้หรอกเนาะ ยังไง
แล้วก็
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวต้องสอบ โอเคช่วยหน่อย น้องแคนนอน น้องแคนนอน ช่วยหน่อยน้องแคนนอน
เอ้าโดนระเบิดตัวเองอ่ะ
โอ้ เย้
<laughs> โดนระเบิดตัวเองแง่
โดนระเบิดไป
โอ้ยโดนระเบิดหนูจะฆ่าศัตรูแต่ มันไปโดนหนู
โอเคมา เราพลิกเกมมาได้แล้ว เราพลิกเกมมาได้แล้วค่ะทุกคน
ได้เลยใช่ไหม ตาสุดท้ายท้ายสุด ต้องเตรียมของให้พร้อม อุ้ยหนูมีไอวอลแปดลูกอะ สุดยอดไปเลย ไอวอลแปดลูก
หนูมีเจ็ดลูก
จริงๆหนูซื้อเองนะคะแล้วเพนกวินเอ้ยไม่ใช่แล้วเสือนะ
อุ้ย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 
ก็ผลิตไอวอลให้หนู เสือเป็นตัวเพลงหรือเปล่า หรือต้องเติมนะหนูจำไม่ได้เดี๋ยวนะคะ
มันอยู่ไหนนะมันอยู่บนหลังคา
หลังคาไหน โอ้ทุกคนคะ
เห็นไหมนั่นน่ะ
เราจะรอดกันไหมเนาะถือว่าตอนนี้
อืม เดี๋ยวเราโยนระเบิดไปดีกว่านะ ใส่ระเบิดไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ให้บ้างนะ
ว้าว
เราพลิกเกมได้ค่ะทุกคน
ใช่ โบย่า
โบยา
อ่ะโบย่าเหรอ หรือว่าบูย่า
โบยา
โบย่า มามาทายคิว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มารอดูคลิปกันดีกว่า
อ่ะรอพี่เปียโนด้วยมา
มา
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
หนูได้สี่คิวนะน้องแค่นั้นได้หกนะ
หนูได้หกคิวพี่เปียโนได้สี่เพื่อนได้หกหกโอ้ยพี่เปียโนคนเดียวที่น้อยอ่ะสี่คิวเองอ่ะงั้นครั้งหน้านะคะหนูจะแบ่งพี่เปียโนให้คิวพี่เปียโนสามคิวแล้วกันนะ
หนูได้สี่นะ โอ้ โอ้
ต่อสี่เกม
โอเคก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ NONON Family ด้วยนะคะ
สำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะทุกคนนะ